ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้เราอยู่กันในเกม The Forge กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมนะพี่จะมาสอนวิธีการนะครับผม solo บอสไอตัวบอสข้างบนนะครับว่าน้องควรจัดเซตยังไงนะครับแล้วก็ใช้ดาบอะไรนะครับใส่ rune อะไรนะครับผมนะก่อนเข้าไปชมคลิปหรือว่าสาระดีๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับเกมได้ทำการอัปเดตมาใหม่นะครับผมได้ทำการ buff บอสขึ้นมานะครับตอนนี้บอสเลือดเยอะมากนะครับผมนะแล้วก็ ตอนนี้นะครับผมนะได้ทำการ nerf นะครับ nerf เจ้า rune ดูดเลือดไปนะครับผมนะแต่มันก็ไม่พ้นวิธีการของพี่นะครับผมนะ อย่างแรกนะครับให้น้องๆเตรียม ตัวนี้ครับตัวเผ่านะครับให้น้องๆใช้เป็นเผ่าแวมไพร์นะครับแวมไพร์เท่านั้นนะครับผมนะ จากนั้นนะครับผมเกราะนะครับเกราะจะใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับน้องจะใช้เป็นเกราะแบบ defense แบบไม่เยอะมากหรือว่าไม่น้อยมากก็ได้นะครับแต่ขอแค่เป็นเกราะที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยประมาณกลางๆนะครับส่วนดาบนี้อันนี้จำเป็นนะครับ ดาบจำเป็นนะครับผมดาบที่พี่ใช้อยู่จะเป็นดาบที่ craft นะครับผมนะ1/10เนาะ ไอตัวดาบตัวนี้พี่จะใช้แร่ในการ craft นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ แร่นะครับพี่จะใช้เป็นแบบนี้นะครับ4นะครับแล้วก็ใส่ดาวไป4นะครับ ไอ้33 4 R ไม่ใช่44 33นะครับขออภัยนะครับ33นะครับน้องหา1/10ให้ได้นะครับ โอเคเนาะเรื่องดาบนะครับเราจบไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับเรามาต่อกันเรื่อง rune เลยนะครับ rune ที่พี่แนะนำนะครับก็จะเป็น rune ดูดเลือดนะครับดูดเลือดอันหนึ่งนะครับ นี่นะครับที่พี่ใส่อยู่จะเป็นดูดเลือดนะครับดูดเลือดกับ Attack Speed นะครับผมนะ1ช่องนะครับอีกช่องหนึ่งน้องจะใส่เป็นอะไรก็ได้ครับติดแช่แข็ง Critical Damage หรือว่า Attack Speed ก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่แบบพี่ก็ได้นะครับสำหรับเจ้าดาบตัวนี้นะครับของพี่มันตีบวก7ไว้นะครับก็เลยค่อนข้างที่จะพอมี damage เลยนะครับ โอเคแล้วก็ต่อไปนะครับผมให้เรามารอตรงบอสนะครับผมนะซึ่งบอสตรงเนี้ยมันจะรีทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ก่อนมันรีทุกๆ1ชั่วโมงเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันจะรีทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับ บอสอีกกี่นาทีบอสอีก12นาทีนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้น้องๆดูกันก่อนนะครับว่าทำไมพี่ถึงแนะนำเป็นเผ่าแวมไพร์นะครับแล้วก็บวกกับดาบเล่มนี้นะครับผมนะโอเคมา เดี๋ยวอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทดสอบให้ดูนะครับว่า ข้อดีของการที่เราใช้แวมไพร์นะครับแวมไพร์เป็น meta นะครับอุ๊ย ทำไมมันถึงเป็น meta สำหรับ patch นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ ไอตัวหมุนๆนี้ตีก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ขอหาเยตินะครับ เดี๋ยวพี่ขอหาเยติก่อนสักครู่นะครับ ถ้าเป็นเยติมันจะเห็นชัดกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปตีบอสไงมาแล้วเยติมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ตีก่อนนะครับครึ่งหลอดนะครับ ครึ่งหลอดสังเกตเลือดพี่นะครับครึ่งหลอดเนาะ ครึ่งหลอดแล้วนะครับพี่จะตีแล้วนะ น้องสังเกตหลอดเลือดพี่ดีๆนะครับ พี่จะตีทั้งสองตัวเลยนะ เห็นปะคือปกติอ่ะคือถ้าเป็นคนอื่นคือตุยเย่ไปแล้วนะครับ เห็นปะพี่ไม่ตายนะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยคือแวมไพร์อ่ะมันจะดูดเลือดแรงนะครับสมมติว่าเราครึ่งหลอดอย่างเงี้ยแล้วถ้าพี่ไปไล่ตีนะครับดูดเลือดแรงมากนะครับ สังเกตหลอดเลือดพี่นะครับ เห็นปะ เนี่ยเห็นปะหลอดเลือดพี่จะเด้งเลือดเร็วมากนะครับแป๊บๆก็ เต็มแล้วนะครับนี่เป็นไง ต่อให้พี่โดนลุมแค่ไหนพี่ก็ไม่ตายนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม เนี่ยดูเลือดพี่นะครับพี่ตีแบบเลือดแบบดูดแรงมากนะครับ นี่นะครับ ถ้าอย่างนี้ยังเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวพี่จะไปลองกับบอสให้ดูนะครับผมนะเดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวรอบอสห้องบอสเปิดก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัดคลิปอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับห้องบอสตอนนี้เนาะอีก10 นาทีนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ มาครับตอนนี้นะครับผมพี่ก็ได้ทำการยืนรออยู่ตรงนี้เป็นเวลา10 นาทีนะครับแล้วก็บอสก็มาแล้วเนาะเดี๋ยวพี่จะโซโล่ให้น้องๆดูกันนะครับจะโซโล่หรือจะแบกคนอื่นก็ได้นะครับผมมันไหวหมดเนาะ โอเค ไม่โซโล่โซโล่แล้วนะครับมานะครับผมนะ น้องๆหลายคนบอกว่าพี่ผมโซโล่ไม่ไหวผมตายอย่างเดียวเลยน้องสังเกตเลือดพี่ฮะ สังเกตเลือดพี่นะครับ เห็นปะ สังเกตเลือดพี่ฮะ เลือดพี่แทบไม่ลดเลยนะครับแถมบอสตายอีกต่างหากนะครับผมนะ นี่เป็นไง ชิลมากนะครับ ขอแคปหน้านี้ไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับผมนะเป็นไงชิลนะครับชิลมากนะครับส่วนใครที่อยากจะลองนะครับก็ลองทำตามพี่ดูได้นะครับผมนะโอเคเนาะก็หลักๆคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ขอให้น้องๆโชคดีนะครับกับการตีบอสหรือว่า solo บอสนั่นเองนะครับผมนะแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ